ทางด้านของรักและ
รัก
nadaka ฮะ nadaka สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นฝ่ายเอาชนะไปแน่นอนหลังชกเนี่ยมันก็มีประเด็นที่คนถามถึงผู้ชกในอนาคตว่าจะเป็นแบบไหน
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าที่บอกว่าเฮ้ย
nadaka
nadaka หนีคนนี้คนนู้นหรือเปล่า ตัวนาดากะเองก็ได้ตอบไปชัดเลยว่าจริง
อืม
ๆ แล้วเขารู้สึกว่าเขาดีใจที่ได้เข้ามาในรายการ ONE แล้วก็เชื่อว่าเขาเองเนี่ยยังต้องพัฒนาอีก
ครับ อืมอืมอืม
เยอะแล้วก็เชื่อว่าใครก็ตามที่เขาควรจะชก เขาคงจะได้ชกในอนาคตพร้อมกับการชิงแชมป์แต่ตอนนี้ขอเก็บประสบการณ์เรียนรู้ก่อน
เข้าใจ
ถ้าผมตีความง่ายๆเลยแปลว่าคนที่ทุกคนบอกว่า nadaka กำลังหนีนาดากะจะยังไม่ชกด้วย
ครับ
ก่อนหน้านี้คนไปว่า nadaka ว่าเลือกคู่ชก ณ ตอนนี้ก็ยังมีคำตอบว่าก็ยังคงเป็นแบบนั้น แต่มันเป็นความหมายว่าก็ขอเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใช่ค่อยๆไปอันดับไปแปลว่าเขาเนี่ยก็ไม่ดูถูกคู่ชกนะ
อืมอืมอืม แต่อันดับเรื่อยๆอ่า อ่า
เขาไม่ดูถูกคนอื่นว่าเขาเก่งที่สุด
อืม
แล้วเขาจะชกกับใครก็ได้ วันนี้ชกกับใครก็ได้
ครับ
เขาไม่คิดแบบนั้นเขาคิดว่าประสบการณ์คนน้อยในนวมเล็ก
อืมอืมอืม
ขอเก็บเกี่ยวประสบการณ์ วันหนึ่งเป้าหมายของเขาคือแชมป์แต่ขอไปตามขั้นตอน
ครับ คำถามตอนนี้คือ nadaka เป็นแชมป์ราชดำเนินอยู่จะต้องกลับไปป้องกันแชมป์ไหมหรือจะชก ONE เซ็นสัญญากับ ONE ถาวรหรือเปล่าหรือเซ็นมาแค่ไฟต์เดียว
อันนี้ก็น่าสนใจแต่ว่าถ้า
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าคู่ชกที่ยังอาจจะยังมีอยู่ก็ราชดำเนินก็มีนะ
จะต่อยกับใครอ่ะ ตอนแรกก็รักก็เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ใน
อืม
list ที่จะต่อยกับเขาที่ราชดำเนิน
ก็จริง
คือถ้าถามของตัวนะ
อืม
ให้กลับไปต่อยราชดำเนินไม่อยากดู เพราะก็คงเป็นเหมือนเดิม เห็นมา 3 ปีก็เตะเขาล่อเป้ามา
อ่าอ่าอ่า
3ปีไปอยู่ใน
ก็จริง
ONE นี่แหละถูกแล้ว